โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็ตาบวมมาเลยนะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ก็ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสักตี 4นะครับ <laughs> คือที่บอกว่าเปลี่ยนเวลานอนใหม่นี่คือแบบเปลี่ยนเวลานอนใหม่แบบค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เพราะว่า คือตั้งใจไว้นะครับว่าปกติแล้วผมจะนอนประมาณสัก ตี เอ้ย ไม่ จะนอนสักประมาณเที่ยงคืน 5 ทุ่มอะไรเงี้ยครับ แต่ก็ช่วงหลังอ่ะมันจะมีเลทมาบ้างนะครับ เป็นตีบ้างตี 1ตี 2อะไรเงี้ยครับ แล้วตื่น ประมาณสัก6 โมงเนี่ยมันค่อนข้างจะลำบากนะครับ มันจะเตลิดมาเป็น6 โมงครึ่งนะครับ เกือบ7 โมงอะไรเงี้ย ซะบ่อยนะครับ แล้วก็ทำให้แบบ จัดการจัดเตรียมอะไรในแต่ละวันค่อนข้างจะลำบากนะครับ มันก็เลยอ่ะ ปรับเวลานอนใหม่นะครับ คือปรับเวลานอนใหม่นี่ก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะครับ ก็คือ ปกติมาถึงบ้านเนาะก็จะเป็น1 ทุ่มนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็ อิเล็กเคขะนะครับ <laughs> สเลเตนะครับก็คือท่องโลกกว้างด้วยอินเทอร์เน็ตนะครับ <laughs> ก็ทำให้เสียเวลาค่อนข้างเยอะนะครับ มันก็ จะสเลเตไปถึงประมาณนั้นแหละครับ ประมาณเที่ยงคืนนะครับ ก็เลยเอางี้ดีกัน ช่วงเวลานั้นน่ะเปลี่ยนใหม่มาเป็นตอนเช้าดีกว่านะครับ ก็เลยตอนนี้นะครับ จะเป็นพอกลับมาถึงบ้านจัดแจงทุกอย่างเสร็จประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ แล้วก็2 ทุ่มก็จะนอนเลยนะครับเมื่อวานก็ทำเกือบจะสำเร็จนะครับ ก็เป็น3 ทุ่มเกือบ4 ทุ่มนะครับ <laughs> อะไรวะเนี่ยนะครับแต่ก็โอเคแหละ ก็ถือว่าได้นอนเยอะขึ้นนะครับ ก็ตอนนี้ก็ นอนประมาณ3 ทุ่มเนาะตื่น ก็จะตื่นประมาณสักอยากตื่นก็คือจริงๆแล้วตั้งเป้าหมายว่าประมาณสักตี 2:30นะครับ แล้วก็ ช่วงเวลาเล่นเน็ตก็จะมาอยู่ในตรงนั้นแทนนะครับ ก็ให้เวลาเรื่องการนอนเป็น priority หลักก็คือถ้านอนเลยก็โอเคอะไรเงี้ยครับ ก็เลย นั่นแหละจะเป็นอย่างนั้นแทนนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นอย่างนั้นจะฝึกให้เป็นอย่างนั้นนะครับ เปลี่ยนร่างกายใหม่นะครับ เพราะว่าเราอยากใส่ใจเรื่องการนอนมากขึ้นนะครับ ก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยวันนี้นะครับโอ้โห สุดยอดเลยวันนี้นะครับ <laughs> นอกจากวันนี้เนี่ยประกอบแล้วก็จึงเจอปัญหานะครับ ก็เหมือนกับว่า คือด้วยความที่ผมอะ เขียนแบบไว้นะครับ พอเขียนแบบไว้แล้วเนี่ยก็คือ ส่งคนตรวจไปให้นะครับ ส่งแบบให้คนตรวจไปแล้ว พอส่งแบบให้คนตรวจไปแล้วเนี่ยเขาก็ อ่ะโอเค บอกว่าโอเค แล้วก็บอกว่าให้โฮไว้ก่อนนะครับ ซึ่งคือเหมือนกับว่าตอนนั้นยังไม่รู้ว่ามันต้องใช้ตัวนี้ไหมก็เลยโฮไว้ก่อนนะครับ พอโฮไว้ก่อนเนี่ย ก็ไอตัวนั้นอ่ะมันก็ stuck ไว้เลยครับ หยุดไว้อยู่อย่างนั้นนะครับ จนกระทั่งเนี่ยมันจะต้องนำส่งแล้วนะครับแล้วเขาก็เช็คกันว่าเฮ้ยทำไม drawing นี้มันไม่มีนะครับ ซึ่ง มัน ซึ่งคนที่เขา อยู่ตอนเขาเรียกว่าอะไรคนที่เขาเช็คแบบให้ผมอะ คือตอนนี้เขาป่วยนะครับแล้วก็แบบพักยาวเลยนะครับผมก็ไม่ได้ติดต่ออะไรเขาเลยนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ผมก็ไม่รู้ว่ามันต้องยังไงอะไรเงี้ยครับไอ้ที่มันโฮอยู่ครับมันก็เลยต้องนำส่งแล้วนะครับซึ่งมันไม่รู้ไงผมก็ไม่รู้ detail เลยว่าสรุปแล้วไอ้ตัวนั้นต้องใช้หรือไม่ต้องใช้นะครับแต่ก็ต้องส่งไปก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ พอเวลามันนำส่งแล้วคือมันมีปัญหาที่ว่า เช็คแบบแล้วจริงๆแบบอะที่เขาบอกว่าโอเคมันไม่โอเคครับ <laughs> ซึ่งผมบอกเขาไปแล้วนะว่ามันไม่โอเคนะครับแต่ว่าก็แบบเอ้า <laughs> แล้วลูกพี่ไม่บอกผมตั้งแต่แรกว่ามันไม่โอเคอ่ะ <laughs> ครับ ก็นั่นแหละนะครับก็ต้องมานั่งแก้นะครับเมื่อวานใช้เวลาค่อนข้างเยอะเลยนะครับกว่าจะแก้เสร็จนะครับก็แต่ก็โอเคแหละนะครับอ่ะ ก็เจอปัญหาก็ต้องแก้กันไปเนาะนะครับมันเป็นเรื่องปกติในการทำงานอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องเลี่ยงไม่ได้นะครับก็โอเค เหนื่อยหน่อยนะครับวันนี้อุ้ยอุ้ยนะครับก็ด้วยความที่เมื่อวานตากฝนนะครับพี่น้ำมูกมีหวัดมีอาการหวัดนิดหน่อยนะครับก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับก็โอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับพักผ่อนให้เยอะๆนะครับ อยากให้ใส่ใจเรื่องการนอนให้ได้มากๆนะครับผมเองก็นั่นแหละครับ <laughs> จะใส่ใจเรื่องการนอนให้ได้มากๆเหมือนกันนะครับยังไงเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีบาย